พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่สี่มิถุนายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณโนอาเบียส เซาท์ดาโกตา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการจัดเตรียมในทะเลทราย ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อสี่ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คาถาและทานพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ คุณโนอาเบียสเป็นพยานว่า
เราติดอยู่ในเมืองเล็กๆกลางทะเลทราย เพราะรถบัสที่เราโดยสารเสีย วันที่สองของการเดินทางไปเม็กซิโก เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะหากินได้ที่ไหน จะค้างคืนกันอย่างไร แต่ทุกคนมีความเชื่อ และคอยบอกผมว่าไม่ต้องกังวล พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมให้เอง แต่ผมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวและทำอะไรไม่ถูก แต่แล้วพระเจ้าก็ทรงตอบสนองด้วยวิธีการที่น่าอัศจรรย์ เราผูกมิตรกับพนักงานที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เป็นผู้เชื่อใหม่ เขาติดต่อกับเพื่อนในคริสตจักรของเขา ทำให้เราได้ไปนอนที่คริสตจักรของพวกเขา และพวกเขายังทำอาหารเช้า และอาหารกลางวันมาให้พวกเรากินอีกด้วย มีครอบครัวหนึ่งอนุญาตให้พวกเราไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำที่บ้านของเขาได้ด้วย เราจึงสามารถเดินทางต่อด้วยการขอบพระคุณ และการอวยพระพรจากพระเจ้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมคนที่เต็มใจสละเวลา แรงกาย และเงิน ดูแลพวกเรา ขณะที่พวกเราไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ผมขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย และทรงฟังคำอธิษฐานทูลของพวกเรา เมื่อผมมีความสงสัยในพระเจ้าเมื่อใด ผมจะคิดถึงการผจญภัยนี้ ที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน และให้พวกเราได้รับความช่วยเหลือที่น่าอัศจรรย์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อข้าพเจ้าสูญเสียทุกอย่างไป พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนักเดินทางที่ติดค้างในที่ต่างๆ ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความเชื่อศรัทธา และมีความมั่นใจในพระองค์ ในเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายกลัวและหมดหนทาง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ